สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เรามาทำเบนยิมกันก่อนดีกว่าค่ะ กำมือขึ้นมาให้เป็นแก้วนะคะ อีกข้างหนึ่งก็แบมือขึ้นมาให้เป็นจานค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว อีกข้างหนึ่งนะคะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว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  เด็กๆ พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ว่าวหรรษา อุปกรณ์ กระดาษเหลือใช้หรือกระดาษนิตยสาร ไม้เสียบลูกชิ้น หรือตะเกียบ หรือหลอด สกอตเทป เชือกหรือไหมพรม ขั้นตอนแรกเด็กๆนำกระดาษขึ้นมาค่ะ จากนั้นเด็กๆพับครึ่งค่ะ ทำตามคุณครูเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆพับกระดาษเข้ามาหาตรงมุมค่ะ เหลือมุมไว้นิดนึงนะคะเด็กๆ เด็กๆทำตามคุณครูเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ รูดเลยค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะเด็กๆ ทำตามรอยเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ผู้ปกครองหาอะไรแหลมๆมาจิ้มหัวมุมด้านบนให้เด็กๆทีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ จิ้มทิ้งไว้นะคะ จากนั้นก็นำตะเกียบมาค่ะ เพื่อทำเป็นโครงว่าวนั่นเองค่ะ หรือที่บ้านใครมีหลอดหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็สามารถใช้ได้นะคะ จากนั้นนำสกอตเทปมาปะลงไปค่ะ เพื่อให้ตะเกียบกับกระดาษติดกันค่ะ ทำตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำหางว่าวกันค่ะ เด็กๆนำกระดาษมาฉีกเป็นเส้นๆนะคะ เพื่อที่เราจะทำเป็นหางว่าวค่ะ ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อยากได้ขนาดไหน เมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาติดกับว่าวของเราค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็นำไหมพรมมาร้อยใส่รูนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เจาะไว้ให้ค่ะ ค่อยๆใส่นะคะเด็กๆ เมื่อร้อยได้แล้ว เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่มัดเป็นปมไว้ให้นะคะ มัดตามคุณครูเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาตกแต่งว่าวของคุณครูนะคะ เพราะว่าวของครูยังไม่มีสีสันลวดลายอะไรเลยค่ะ
ว่าวของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเล่นกันดีกว่าค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ